สวัสดีครับ Ragnarok X Next Generation นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูกิจกรรมไดอารี่คู่หูนะ ก็เป็นกิจกรรมหาผลไม้นะ เป็น mini board ครับ เดินแล้วไปตกช่องไหนก็จะได้ของตามช่องนั้นนะ อ่าดูระยะเวลากิจกรรมกันก่อนนะ วันที่เจ็ดเดือนสิงหานะครับ เดือนแปดนะครับ ถึงวันที่สิบห้าเดือนแปดนะ เวลาตีห้านะครับ ก็คือเวลา reset ของเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะ reset รายวันนะครับ และสามารถแลกของได้ถึงวันที่ยี่สิบนะครับ ของเดือนนี้นะ ก็มีระยะเวลาเจ็ดวัน มีเวลาให้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะ การทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งใช้ สามพันหกร้อย คิตตันนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าสามารถลดได้แล้วก็สามารถหาหาตั๋วมาสุ่มได้นะครับ ไม่ต้องใช้คิตตันก็ได้นะ แล้วก็บอร์ดเนี่ยจะเดินครบหนึ่งรอบ ก็จะได้จำนวนรอบก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะ ตามจำนวนรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าวนครบสิบรอบก็ได้การ์ด ยี่สิบรอบได้หมวก สี่สิบรอบได้เหรียญกล่องเลือกเหรียญนะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมินิ เอ็ม วี พี แล้วก็ไวไคลี่นะแปดสิบรอบเนี่ยได้สัตว์ขี่นะแปดสิบรอบนะครับมาดูของรางวัลในการแลกก่อนนะ ของรางวัลดูสามารถดูได้ตรงมุมซ้ายนี้นะไฮไลท์ของกิจกรรมนี้ก็คือชุดผึ้งนะครับ ชุดผึ้งเนี่ยใช้ของแลกอย่างมากเลยนะครับแอปเปิลพันเก้านะแครอทพันหกน้ำตัวนี้นะพาแปดร้อยแปดสิบแล้วก็องุ่นสี่ร้อยยี่สิบซึ่งดูตกแต่ละตาเนี่ยก็จะได้มากน้อยต่างกันนะครับ อยู่ที่ดวงด้วยนะ อ่ะก็มาดูชุดผึ้งกันนิดนึงดีกว่า ดูที่ตู้เสื้อผ้ามีไหม ชุดแต่งกาย อ่าตัวนี้นะครับ นี่โห ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดในการใส่นะ เหมือนชุดหมีเลยเนาะชุดผึ้ง ดูไปดูมาคล้ายๆชุดหมีนะ อ่าตัวนี้ชุด อ่าก็ตุ้ยนุ้ยนิดนึงนะครับ หุ่นหมีหุ่นหมีนะสำหรับชุดผึ้ง อ่า แล้วก็มาดูกติกากันนิดนึงนะ อ่ากติกาก็มีรายละเอียดก็คืออย่างแรกก็ สามารถเข้าร่วม mini board game หากใช้ Odin Blessing ฆ่า monster ที่มีเลเวลมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด จะสุ่ม drop item แลกเปลี่ยนนะครับ ก็หมายความว่าเราใช้ Odin Blessing ก็จะได้ของด้วยเนาะไม่ได้ว่าแค่ ต้องสุ่มลูกเต๋าอย่างเดียวนะ การแลกเปลี่ยนก็เนี่ยวัสดุแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ตามนี้นะ สามารถเอามาแลกเป็นของที่เรายังขาดอยู่ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราขาดแครอทเนี่ยก็สามารถแลกเป็นแครอทได้นะ แต่ว่าก็มีการจำกัดอยู่นะ เพราะว่าเราต้องใช้ Odin Blessing เป็นพื้นฐานนะ ถึงจะสามารถหาของแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็ต้องเป็นมอนที่มากกว่าหรือเท่ากับนะ เลเวลน้อยกว่าไม่ได้นะ ข้อที่สองคือการทอยเต๋ามินิเกม จะหักใช้คูปองก่อน ถ้าเกิดว่ามีคูปองนะครับหนึ่งใบครั้งละหนึ่งใบนะ ถ้าหากไม่มีคูปอง ก็จะต้องหักใช้คริสตัลนะครับ สามพันหกร้อย คริสตัลต่อหนึ่งครั้ง และพิเศษถ้าเกิดว่ามีคาฟ้า วี ไอ พี ก็หมายถึงว่าเปิด วี ไอ พี คาฟ้านะครับ ก็จะได้ส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคริสตัลนะ ตั๋วไม่ได้นะ ตั๋วไม่มีส่วนลดให้นะครับ ก็จะเหลือประมาณประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ แล้วก็ สาม การช่องทางได้รับคูปองในช่วงเวลา อีเวนต์ก็คือ Active Point จากฟังก์ชัน Carnival จะเพิ่มรางวัลนี้ขึ้นมา หมายถึงว่าตั๋วคูปองที่เอามาใช้กดตัวนี้นะครับ ก็จะได้จาก Carnival นะ จากกล่อง Carnival นะครับ ตัวนี้นะ ที่เราทำ Active รายวันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม กล่องสุดท้ายนี้ สาม ใบนะ อ่า แล้วก็ สี่ รางวัลมินิเกมเมื่อโปลิงเดินไปตกในช่องที่มีไอคอนของไอเทมใดจะได้รับไอเทมนั้น อ่ะ ก็ตกช่องไหนก็ได้ของของช่องนั้นนั่นแหละ ทุกครั้งที่เดินผ่านช่องเริ่มต้นจะได้รับรางวัลเดินครบรอบเพิ่มเติม ช่องเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะครับ พอผ่านหนึ่งรอบก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมก็คือด้านล่างนี้เนาะ ก็ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะ เพราะงั้นสายฟรีจะได้อยู่ประมาณ เก้าใบนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้คริสตัลกดเลยเนี่ย แค่รางวัลแรกนี้ก็ยากแล้วนะ มีเวลาเจ็ดวันนะ ได้วันละเก้าใบแปลว่า ต้องเดินได้รอบละวันน่ะ วันละรอบนิดๆนะ ถึงจะได้สุ่มการ์ดนะครับ ไม่งั้นต้องใช้คริสตัลกดนะ อ่า กติกาของกิจกรรมใหม่ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตกหล่นยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ